พระวรสารโดยท่านนักบุญลูกา เวลานั้นเมื่อประชาชนมาชุมนุมกันมากขึ้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนยุคนี้เป็นคนชั่วร้าย อยากเห็นเครื่องหมาย แต่จะไม่มีเครื่องหมายใดให้เห็น นอกจากเครื่องหมายของประกาศกโยนาเท่านั้น โยนาเป็นเครื่องหมายสำหรับชาวนินาเวฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะเป็นเครื่องหมายสำหรับคนยุคนี้ฉันนั้น ในวันพิพากษา พระราชินีแห่งทิศใต้จะทรงลุกขึ้นและทรงกล่าวโทษคนยุคนี้ เพราะพระนางเสด็จมาจากสุดปลายแผ่นดิน เพื่อฟังพระปรีชาสุขุมของกษัตริย์ซาโลมอน แต่ที่นี่มีผู้ยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ซาโลมอนอีก ในวันพิพากษาชาวนินาเวจะลุกขึ้นและกล่าวโทษคนยุคนี้ เพราะชาวนินาเวได้กลับใจเมื่อได้ฟังคำเทศน์ของประกาศกโยนา แต่ที่นี่มีผู้ยิ่งใหญ่กว่าโยนาอีก ข้อคิดจากพระวรสาร พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนยุคนี้เป็นคนชั่วร้าย อยากเห็นเครื่องหมาย แต่จะไม่มีเครื่องหมายใดให้เห็น นอกจากเครื่องหมายของประกาศกโยนาเท่านั้น โยนาเป็นเครื่องหมายสำหรับชาวนินาเวฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะเป็นเครื่องหมายสำหรับคนยุคนี้ฉันนั้น เครื่องหมายของโยนาหมายถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า ทุกสิ่งที่พระเยซูเจ้ากล่าวถึงหรือกระทำจะเป็นการมีส่วนร่วมในการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูคริสต์เจ้าเสมอ พระเจ้าของพระคริสต์เป็นพระเจ้าผู้ทรงชีวิต พระองค์ทรงชนะบาปและความตายโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้า นักบุญกาลิตัสที่หนึ่ง พระสันตะปาปาและมรณสักขี ท่านเคยเป็นทาสมาก่อน ต่อมาได้เป็นอิสระ พระสันตะปาปาเซเฟรีโนได้บวชท่านสังฆานุกร และให้ดูแลสุสานที่ถนนอัมปีอาในปีค.ศ. 217 ท่านได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาองค์ที่ 16 ค.ศ. 216 ถึง 222 ท่านได้จัดสุสานคริสตชนหรือคาตาปคอม นักบุญกาลิตัสที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในกรุงโรม ขุดลงใต้ดิน 5 ชั้นประมาณ 10 กิโลเมตร เคยเป็นที่ฝังพระศพพระสันตะปาปานักบุญมรณสักขี 9 องค์ และคริสตชนหลายแสนคน มีภาพศิลปะแสดงความเชื่อคริสตชน ความตายเป็นการผ่านไปสู่ชีวิตใหม่ ผู้มีความเชื่อจะกลับคืนชีพเช่นเดียวกับพระคริสตเจ้า ท่านได้กำหนดให้พระสงฆ์อภัยบาปทุกคนที่กลับใจ ให้ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณอย่างมีชีวิตชีวา ร่วมในสหพันธ์นักบุญ เป็นต้น